เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในการแข่งขันคู่ที่3นะครับประจำวันนี้นะครับที่สนามของโรงเรียนพรตพิทยพยัตครับก็อยู่กับผมกันต่อนะครับสลัมพงษ์นสำลีนะครับบรรยายกันต่อในส่วนของ คู่พระปฐมวิทยาลัย2ครับเจอกับทางหมอนทองวิทยาครับก็เป็น2ตัวแทนนะครับจากทีมที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดนครปฐมกับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตรงนี้มาเจอกัน แล้วหมอนทองเองก็ยังคงเป็นชุดนี้อยู่ครับ เป็นหมอนทองบีครับวันนี้ เจอกับทางพระปฐมวิทยาลัย2นะครับพึ่งน้อยนักล่าครับเอามาดูรถขนฝันคันเล็กบ้างครับวันนี้ จะเป็นอย่างไรครับ ไปดูกันที่รายชื่อก่อนนะครับทาง starting five ครับจากทั้ง2สถาบันนะครับทางฝั่งของพึ่งน้อยนักล่า พระปฐมวิทยาลัย2เองครับวันนี้ ทาง ผู้สอนครับเป็นทางอาจารย์พยอม ปทุมนันนะครับส่วนผู้เล่นเองครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับส่งทางหมายเลข12ครับคณิตศรเนตรภัยครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ ร่วมกับทางกัปตันทีมครับเป็นทางหมายเลข4ครับกิติกวินละอ่อย้อยนะครับ คนอื่นๆครับมีทางหมายเลข7ครับจิรพัฒน์จับจีบหีดนะครับหมายเลข10ครับทางสุวิทย์ธรรมโมแล้วก็หมายเลข11สุประโชคจันมาครับ ส่วนทางฝั่งของหมอนทองวิทยาเองครับ วันนี้ครับในส่วนของ หมอนทองวิทยาเองเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูครับเป็นทางหมายเลข12ครับเก่งกาจพรหมสนนะครับ คนอื่นๆครับมีกัปตันทีมเป็นหมายเลข6นะครับ กันตพงษ์เสริมสุขครับหมายเลข3เอกสิทธิ์สกุลนา หมายเลข13นะครับพนุพงศ์สุกเกษมแล้วก็หมายเลข14ณัฐพลนาฉลองครับ บอกว่าสวัสดีครับพี่จอย FC จากอาจารย์อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับหนุ่มน้อยชุมพรนะจากคุณอานิรุตระอย้อยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> แล้วมีสอบถามว่าฉันจะสั่งซื้อได้อย่างไรก็เข้าไปในส่วนของข้อความ inbox ของทางเพจได้เลยนะครับ มาแล้วฮะหนึ่งเจ้า เอาครับมา starting five ครบแล้วนะครับ วันนี้ก็ ส่งพี่ป.1ครับ ปอโต้ครับน้องปอโต้ณัฐพลนาฉลองนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนครับ คุณทรายมาครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณห่านนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็ Happy Birthday ย้อนหลังด้วยนะครับ คุณแม่ของน้องต้นไม้ครับคณิตสอนนิตภัยนะครับ ตรงนี้มาหลบมาได้แล้วให้มาตั้งกันใหม่ครับทางฝั่งของหมอนทองวิทยาครับ คุณไมเดย์บอกว่า FC คนภาคนะครับ แล้วมาจังหวะนี้โอ้โหไปเข้ามือก่อนครับทางตัวของเก่งกับพรหมสนครับแล้วจังหวะสวนกลับมากันพงษ์เสริมสุขจะพลิกเองลูกนี้บอลยังอยู่ที่ทางฝั่งของปอโต้ครับพี่ปหนึ่งเลือกไหลขึ้นกันมา เลือกปล่อยออกมาเลยครับทางเอกสิทธิ์สกุณาครับ มีบอกว่ารับชมจากจังหวัดระยองค่ะโอ้มีมาชมจากจังหวัดอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วภาพและเสียงเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกัน นี่ครับทาง กันพงษ์เสริมสุขครับแล้วยกข้ามมาเลยครับพี่ปหนึ่ง ทางณัฐพลนาฉลองตรงนี้ยังไม่ผ่านครับ บอกว่าพี่ปหนึ่งน่ารักเดี๋ยวพี่ปสองก็ลงใช่ครับรอพี่ปสองแป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนนี้พี่ปหนึ่งเอาหมูมาตรงนี้ยังติดครับสัดซ้ำอีกทีหนึ่งยังติดตัวบอลครับเป็นทางกิติกวินและอย้อยครับ โอ้มาจากสายใต้นั้นเลยเหรอฮะเนี่ยอยู่ปิ่นเกล้าเหรอฮะไม่ใช่ครับนราธิวาสฮะยะลาก็มาครับ ประจวบก็ชัดเจนครับขอบคุณมากครับ เราตรงนี้ดึงมาก่อนโอ้มาจากกาแล็กซี่343ยอดเยี่ยมฮะ <laughs> หมายทีตรงนี้ยกข้ามมาครับด้านใน พลิกเข้ามา แม่แฟนเพจเรานี่ก็มาไกลมาจากกาแล็กซี่343ด้วยนะครับ บอกสุโขทัยชัดแจ๋วชาเชิงเทรา สองท่านครับอุทัยธานีนะครับ บอกว่าลพบุรีค่ะบ้านเดียวกับออกัสครับผู้รักษาประตูหมอนทองนะครับ มียะลาปัตตานีตุรกีด้วยครับตรงนี้มาเอาแล้วมงสกัดไปได้ครับทางกิติวินเล่าย้อยมาอีกทีหนึ่ง ยังเป็นบอลจากทางฝั่งของพระปฐมเองครับธนากรศรีชาลีครับตรงนี้โดนดักสกัดไปได้ครับ เอาโดนยิงมาโอ้โหดีที่ไปเข้าข้างตะข่ายครับโอ้โหนึกว่าบอลนี้สูงไปใต้ก้นตะข่ายแล้วครับ ตรงนี้มีขอโทษกันครับจังหวะปะทะกันของกิติกวินและอย้อยกับทางณัฐพลนาฉลองครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจครับ จังหวะจะเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับตรงนี้เอาละครับมา บอลจากธีรพัฒน์จีบหีดครับเอามาตั้งกันใหม่กิติกวีและอ้อยย้อยครับดึงช้าไว้เลือกฝากมาด้านในเปลี่ยนมาครับที่ธนากรศรีชาลีครับ แล้วลองยิงมาตรงนี้แม่บอลมันฉลับครับเราไปเข้ามือของเก่งกาจพรหมสนครับ เก่งกาจออกบอลยาวมาท้าจังหวะแรกได้เอาบอลลงมาแต่ว่าแม่ไม่มีเพื่อนมาต่อบอลให้ครับแล้วตรงนี้เขาไหลมาพระปฐมเองมาเลยครับเด็กนครปฐมยังไงดีให้มาโล่งๆแบบนี้มีเวลาคิดแล้วยกโอ้โห ดูครับ แม่เล่นจังหวะสวนกลับมาแล้วแบบโอ้โหจะเอาแบบว่าเหนือชั้นเลยครับ ผู้ทางอาจารย์พยอมบอกโอ้โหจบไม่ชัวร์แบบนี้ดมเดียวไปพักก่อนเลยครับทางตัวของธีรพัฒน์จีพีดครับเจ้ากล้าวออสตาจากการแข่งขัน OKANE ของท็อปฟุตซอลลีกด้วยนะครับ บอกดูจากโทรศัพท์ชัดมากครับโอ้โหยอดเยี่ยมเลยฮะคุณพิเชษฐ์ <laughs> อันนี้ก็ชมจากมือถือชัดมากๆเหมือนกันครับยอดเยี่ยมฮะดีที่ไม่บอก iPhone 17 ครับสีส้มด้วยนะ อ่ะครับตรงนี้มาใหม่ครับ เลือกวนมาริมเส้น โอ้มาจากซูดานเลยฮะเนี่ย เอาแล้วฟาวมาครับ ฝากทักทายกับตันฟิลิปด้วยนะฮะ มีทักทายมาสวัสดีแอดมินอีกครั้งนะครับครับผมแอดมินกำลังหน้ามุ้ยนะตอนนี้ขายของอยู่ <laughs> เอาครับมา ฟรีคิกระยะไกลวันนี้อาจารย์สกลไม่ได้เดินทางมาด้วยนะครับก็จะเป็นน้องๆอีกชุดหนึ่งครับจากทางฝั่งของหมอนทองเองครับ แล้วไหลมาทางนี้เป็นทางพระปฐมตะลุยมาได้ครับสุวิธรรมโม แต่ว่าเจอกับทางอรพลเสริมสุขตรงนี้ไปง่ายๆไม่ได้ครับต้องเลือกคืนกลับมาเปลี่ยนออกมาทางซ้ายบ้างกิติกวินละอย้อย ดึงหลบจังหวะแรกได้ครับตรงนี้เงยหน้ามองหาก่อนเพื่อนอยู่ไหนแล้วตัดสินใจยิงเองก็ยังติดบล็อกกันพงษ์เสริมสุขครับ แล้วมาเป็นลูก คิกอินครับจากทางฝั่งของพระปฐมวิทยาลัย2นะครับถามว่าคู่ที่2นี่ใครชนะครับเป็นทางฝั่งของปทุมคงคาสมุทรปราการนะครับเอาชนะไปได้ถึง6-1เลยนะครับ เอาชนะมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับ เอาครับตรงนี้คืนกลับมาใหม่ เลือกให้มาด้านข้าง มาแล้วครับทางฝั่งของณัฐพลนาฉลองแล้วเข้าซ้ายยิงเลย <laughs> ยังมาติดบล็อกของ เป็นทางสุวิทย์ธรรมโมครับ แล้วบอลไหลมามุมนี้มีโอกาสยิงมายังติดทางอันนี้สอนนี่ภัยซ้ำอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับกลับมาอีกทีนึงแล้วดีเข้ามาก็ไม่ได้ตรงนี้ยังไปติดครับ มาแล้วครับน้องป.2 ครับเมื่อสักครู่ครับมีโอกาสยิงมาครับพีรพัฒน์เทียงมา แล้วยิงตรงนี้ยังไปติดครับ ไม่รู้ว่าในชีวิตจริงนี้ใครพี่ใครน้องก็ตรงนี้เอาเป็นป.1 กับป.2 ไปก่อนครับ บอลมาอยู่ที่พานุพงศ์สุขเกษมครับยกข้ามมาเลยครับคืนกลับมาตั้งกันใหม่ที่กันพงษ์เสริมสุข อยู่ที่ณัฐพลนาฉลองครับพี่ป.1 ครับแล้วโดนปั๊มมา เป็นบ่าวอาร์มมาเองได้แล้วลุยมาเองตรงนี้ครับพิงไว้ก่อนมีตัวมา ช่วยประคองแล้วตรงนี้ครบว่าครับเป็นทางพระปฐมเองตัดไปได้ขึ้นมาสุวิทย์ธรรมโมจะพลิกมายังช่วยกันได้ดีครับหมอนทองแล้วหมอนทองมาเลยครับกันพงษ์เสริมสุขทางซ้ายมีว่างเลือกไขว้มาโอ้โหสวยเลยแล้วยิงยังติดทางกันที่ตอนนี้ภัยครับ โอ้โหโชว์ super save ได้เหมือนกันครับ เอาละครับมาทางหมอนทองเองแม่จะเลาะมาตรงนี้กลายเป็นเลี้ยงออกไปเองเลยครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเหมือนจะไปทัชโดนทาง ชลกรชนะพะเนาเนี่ยจังหวะมากันพงษ์เสริมสุขแล้วดูจังหวะไขว้ด้วยครับโอ้โหตอกส้นมาสวยเลยครับแล้วได้จบโดยทางตัวของ พานุพงศ์สุขเกษมครับแต่ไม่ได้ครับลูกนี้ จังหวะขึ้นมาอีกทีดังได้แล้วก้มหน้ายิงยังติดเซฟจะเข้ามามงแม่มันโดนบางๆไปครับ มาจากการยิงของเจ้าไอซ์ครับชลกรชนะพะเนาครับ ออกบอลมาทางนี้ยังปัดออกมาได้ครับ มีตัวแต่ว่าผู้ตัดสินตรงนี้ย้อนกลับมาดูเพื่อนก่อนครับ ทางคณิตสอนนิรภัยครับจังหวะโดนชนมาแล้ว น่าจะลงมาผิดท่าครับ เอามือจับไปที่ต้นขา อันนี้เป็นจังหวะยิงของณัฐพลนาฉลองนะครับ เป็นช่วงต้นเกมเลยครับ ก็มีโอกาสด้วยกันทั้งสองฝั่งโอ้โหเนี่ยอันนี้มาจากธีรวัฒน์จีบหีเจ้าเก้าครับ มีโอกาส2หนครับแล้วพอทำไม่ได้นี่ตรงนี้นี่ทาง ครูผู้ฝึกสอนครับครูพยอมนี่ขออนุญาตเอาไปพักตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่งครับ ไหลย้อนคืนกลับมาโอ้โหตัวไกลนี่เป็นคณิตสอนอยู่ไกลมากครับ แล้ววางยาวๆมาโดนเขามงสกัดดักไว้ได้ครับตรงนี้บอล2มาแล้วครับพี่ป.2ให้มาแล้วกลับตัวมาน้องป.1ไม่ได้ยิง ไม่มีมุมครับตรงนี้เอาแล้วพลิกมาเทิร์นหนีสวยๆเลยแล้วยัดไปก็ยังติดทางคณิตสอนครับโอ้โห คู่หูครับพี่ป.2น้องป.1ครับ ตรงนี้วางกลับมาที่กันพงศ์ก่อนครับ กันพงศ์เสริมสุขยัดมาโอ้โห เป็นคณิตสอนอีกแล้วครับ วันนี้นี่เจองานยากแน่นอนครับ แล้วย้อนกลับมาข้ามมาทางนี้ครับไปอยู่ที่ผู้รักษาประตูของทางฝั่งหมอนทองเองครับเก่งกาจพรหมสน ยกยาวมาเข้ามือของคณิสรพอดีครับเราไปได้แล้วควางยาวสวนกลับมาอ้าวแล้วทัชบอลจังหวะแรกต่อบอลมาแล้วยิงเลยโอ้โหแต่ไม่ตรงกรอบครับ อูปฐมเองก็สวนทันควันเหมือนกันครับอูต่อไข่ดาวทอดยังไม่ทันสุกเลยครับพระปฐมเองมาแล้วครับสวนเหมือนกัน เอาเลยครับเพื่อนทีผมทีตรงนี้คณิสรโชคมา แล้วไหลคืนกลับมาอีกทีนึงครับตรงนี้จิ้มมาแล้วโดนสวนมาบ้างครับธนากรศรีชาลี เลือก ข้ามมาก็ ยังเป็นบอลมาจากทางฝั่งของ หมอนทองวิทยานะครับ อยู่ที่พี่ป.1ก่อนครับเพราะว่าใส่หมายเลข สูงกว่าครับทางณัฐพลนาฉลองครับ เลือกยกข้ามมาบอลลึกไปถึงคณิตสอนครับตรงนี้ใช้มือ แล้วออกบอลมาที่กิติกวินแล้วออยย้อยครับทางขวาว่างเลยครับโล่งเลยตรงนี้แล้วยัดมายังไม่ติดครับมีปองพบสกิมกรบุตรครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองคนแรกครับ ถามว่าปอโต้หนึ่งกับปอพี่ปหนึ่งกับพี่ปสองเนี่ยอายุเท่ากันครับผมขอบคุณมากครับ แล้วตรงนี้จะพลิกมายังอยู่ที่พระปฐมครับปองพบเองเอาตัวพิงไว้ก่อนครับอ้าวแล้วมาเข้าทางพระปฐมเขาต่อบอลมาออกขวาโอ้โหมันสุดเหยียดไปนิดเดียวครับ ทางพระปฐมเองเล่นไม่ได้ครับทางสุภโชคจันมาครับ ยังขยับมาอยู่ครับณัฐพลนาฉลองเจอกับกิติวินและอ้อย้อยครับ จังหวะให้มานี่ก็เพื่อนไม่มีใคร อยู่ในแดนของทั้งฝั่งหมอนทองวิทยาเลยครับ พระปฐมเองอีกคนหนึ่งที่ลงมาเป็นพิทักษ์พลคดซังครับ ตรงนี้ออกบอลมาใหม่ครับบอลจากคณิตศรครับไปอยู่ที่ธนากรศรีชาลี พิทักษ์พลเองให้มาด้านในกิติกวินแล้วจิ้มมาครับบอล ทัชช่วงแรกยังโดนเคลียร์สกัดทิ้งออกมาได้ครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้นะคุณสริธยาครับบอกว่ารอเชียร์น้องๆหมอนทองนะครับที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์หลวงพ่อบางขุนเทียนครับโอ้วันนั้นน่าจะสนุกเลยครับ ทางรสทเองเป็นเจ้าบ้านด้วยเอาแล้วยิงมามันแป๊กครับแล้วไปเข้าทางหมอนทองอะไรครับตรงนี้ช้าไม่ได้ครับจังหวะสวนกลับมา เลือกแหมมองหาเพื่อนกำลังเสริมมาช้าไปนิดนึงแต่ว่ายังได้บอลอยู่ครับกันพงษ์เสริมสุขแล้วจะพลิกเข้ามาด้านในไปอยู่ที่ปองพบเอาแล้วดีมาพื้นที่มีตรงนี้แล้วจิ้มโอ้โหมันติดมือของอนิสรครับปัดออกไปได้ คณิตสอนนิตภัยครับวันนี้นี่โชว์ไปหลาย super save แล้วเหมือนกันครับตรงนี้ยกข้ามมา พระปฐมเองก็ เหม่อไม่ได้เหมือนกันนะครับช้าไม่ได้ครับหมอนทองเองเขาก็พยายามเล่นเกมเร็วเหมือนกันครับทางนี้มาที่ปองภพฝากมาด้านในยังไปโดนดักสกัดมาแล้วปองภพบอล2จิ้มต่อมายังได้ครับปองภพ เลือกปล่อยมาณัฐพลนาฉลองครับมาที่กนพงศ์ กลับมาแล้วจ่ายมาอีกทีหนึ่งครับทางนี้ มองเงยหน้ามองอยู่หาตัวไขว้มาที่ปองภพสกิมกรบุตรครับ เหยียบแล้วพิงไว้ แล้วมุดมาได้ จ่ายมาอะไรครับพื้นที่มีแล้วให้มาหลุดเดียวมีว่าเป็นวันเดียวจริงเดียวไมโครโฟนเดียวชูพงษ์มาเดียวแล้วโอ้โหไม่มีมุมยิงคืนกันมาอีกทีนึงเคาะกันมาเบิ้ลอีกทีนึงจัดแล้วก็โอ้โหยิงออกครับ โอ้โหจะคิดว่าบอกว่าว่าแล้วก็ไม่ได้ <laughs> แต่พูดไปเลี้ยวฮะโอ้โหตรงนี้ เนี่ยมีเวลาเยอะเลยครับสุดท้ายจังหวะจบสุดท้ายเนี่ยไม่ชัวร์แล้วก็ไม่เด็ดขาดกันเองของพระปฐมวิทยาลัย2เองครับ บอลมาอยู่ที่ทางฝั่งของพระปฐมวิทยาลัย2ครับตรงนี้ให้มา ตั้งกันใหม่ที่กิติกวินและออยย้อยครับกัปตันทีม แล้วมีตัววิ่งสวนลงมาทางนี้เหลือกออกเล่นริมเส้นแต่ว่าอ้าวแล้วไปลื่นครับตรงนี้สยามรัฐจังหวะสวนกลับมา ดีที่ไป ฉลับครับแล้วตรงนี้เลยชะลอเกมบุกไปได้ครับ สยามรัฐเองก็ลงมาแล้วนะครับเป็นนักกีฬาที่ฟิตที่สุดในตอนนี้ครับถ้าดูจากเสื้อแล้วเนี่ย ขยายไซส์บ้างนะฮะสยามรัฐเนี่ยพี่กลัวหายใจไม่ออกกันเลย <laughs> เอาตรงนี้วางยาวมายังดักไว้ได้ครับ ถามว่าคู่ปทุมสมุทรนี้สกอร์เท่าไหร่ก็6-1นะครับ ปองภพครับให้มา บอลอยู่ที่กันตพงศ์ครับด้านข้างแล้วเลาะมาเลยครับตรงนี้ยังมีตัวดักสกัดไปได้ครับเป็นกิติกวินละออย้อยครับ เราเล่นสั้นมาโอ้โหกันตพงศ์นี้ตัดสินใจยิงเลยครับ บอลนี้เหินออกไปไกลเลยครับ ออกบอลยาวมาอ้าวแล้วเก็บจังหวะเดียวโอ้โหเร่งไว้หน่อยครับทางฝั่งของพระปฐมเองครับจริงๆก็พอมีเวลานะครับทางสุภโชคจันมาครับ ปทุมสมุทรชนะครับชนะ 6-1 ครับปทุมสมุทรครับ ตรงนี้คณิสอนมาอ้าวมีลื่น แล้วเลือกปล่อยออกไปเลยครับ โยนยาวมาคณิตสอนครับรับติดมือ บอล2มายังได้บอลอยู่กระดกมาตรงนี้แล้วเป็นแฮนด์บอลของกันพงษ์เสริมสุขครับ เพราะมือนี่กางออกมาในลักษณะที่ทำให้ลำตัวนี่ใหญ่ขึ้นนะครับเลยเป็นแฮนด์บอล ตรงนี้อยู่ที่ตัวของสุภโชคจันมาครับ เล่นกับเพื่อนมาบอลจากทางชลกรชนะพะเนา โอ้เป็นทางอภิชิตพลอยขาวครับทางนี้อภิชิตพลอยขาวให้มาสุภโชคจันมาเล่นกับทางอภิชิตคืนกลับมาอีกทีนึงครับสุภโชค แล้วเลือกวนมาครับกิตติกวินละอย้อยเดี๋ยวจัดการให้นะครับในส่วนของ อาแปะทั้งหลายนะครับ แล้วมีเสียงนกหวีดจากทางผู้ตัดสินมาครับ ระยะนี้นี่ ถ้ายิงเข้าก็ต้องเป็นพวกเท้าหนักหน่อยครับ อาจจะเลือกเปลี่ยนจุดยิงครับตัวไกลนี่มีอภิชิตพลอยขาวนี่อยู่ที่วงนอกนะครับ เลือกสลับมา แล้วเลือกเปิดยายเข้ามาด้านในแล้วพิงจะจ่ายกลับมาอีกทีหนึ่งนี่ไม่ได้ครับ จังหวะจะดีดกลับมาทางหมอนทองเองก็สกัดได้ครับ เป็นลูกคิกอินมาครับตรงนี้ไหลมาง่ายๆเลยแล้วพาขึ้นมาเองครับตรงนี้ให้ขึ้นหน้ามาแล้วยังเป็นของทางฝั่งพระปฐมครับมาอยู่ที่กิติกวินและอย้อย บอลจากสุภโชคจันมาไปที่กิติกวินและอย้อยครับยังได้บอลอยู่ เจอกับทางตัวของทรักศรีคำครับเมื่อสักครู่ ตรงนี้มาเตะทิ้งไปก่อนครับกิติกวินและอย้อยครับ ทรักศรีคำนี้ก็ลงมาเป็นผู้เล่นตัวชุดที่2นะครับ ของทีมในวันนี้ก็ครบแล้วครับตัวชุด2ของทางฝั่งหมอนทองวิทยานะครับ บอลไปอยู่ที่เก่งกับผมสนแล้ววางยาวมาโอ้โหคณิตสอนครับหลังนี้ชนเสาประตูเลยครับ ผู้ตัดสินต้องเดินมาเช็คก่อนครับตรงนี้ ถือว่าจังหวะวางยาวๆมาวันนี้เองทางฝั่งของ หมอนทองเองก็ยังไม่ค่อยมีเห็นสักเท่าไหร่ครับตรงนี้มาใหม่อีกแล้วครับเก่งกาจพรหมสน ยังโดนมงสกัดดักไว้ได้ก่อนครับ กันตพงษ์เลือกปล่อยเอาแล้วเขาจิ้มอ้อมมาดีที่บอลนี้ยังออกมาอยู่ด้านข้างสนามครับเป็นคิกอินครับมาจากทางฝั่งหมอนทองครับไปอยู่ที่เก่งกาจ เก่งกาจติดสปีดติดเครื่องมาแล้วยิงไกลบ้างครับเอาแล้วบอลฉลับยังดีที่เข้ามือของคณิตศรนิรภัยแล้ววางมาตรงนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ ผู้ตัดสินใจยิงเองเลยครับคณิตศรนิรภัยครับ ในจังหวะที่เป็นลูกตั้งเล่นใหม่เป็นโกลคีแลนแบบนี้ถ้าผู้รักษาประตูขว้างแล้วเข้าประตูไปนี่จะไม่นับสกอร์นะครับถ้าไม่ได้สัมผัสกับผู้เล่นเลยครับ แล้วจังหวะสวนมาปองพบยังได้อยู่ยิงแล้วยังติดบล็อกครับ ตรงนี้ย้อนกลับมาถามว่าอาจารย์สกลมาไหมไม่ได้มานะครับ เก่งกาจพรหมสนอีกทีนึงครับตรงนี้ยัดมามงชาแลบมงอีกทีนึงโอ้โหพี่ป.1ครับตรงนี้มงออกไปครับ ณัฐพลนาฉลองครับ และเป็นการเรียกเวลานอกครับมาจากทางฝั่งของพระปฐมวิทยาลัย2ครับ โดยทางครูพยอมปทุมนันท์ครับตรงนี้ ขอเรียกเวลานอกก่อนครับ เราต้องมาดูกันว่า จะจัดการแก้ไขกันอย่างไรครับ สำหรับทางครูพยอมนะครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันยังขาดขาดกันเกินอยู่ครับ บอกว่าระวังประตูหมอนทองเต้นนะคะอ๋อนี่สายเอหวานเหรอคนนี้ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวรอติดตามฮะมีแจ้งข้อมูลเข้ามานะครับ นี่ฮะพึ่งน้อยนักล่าดอนยายหอมครับ เจเจไพบูลย์สวัสดีเจเจฮะ วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับเจ้าเครื่อง 2J ครับ ครับบอลจากคณิตสอนเองครับตรงนี้ออกบอลยาวมายังมงแต่สกัดไม่ได้แล้วออกไปแล้วครับ แล้วตรงนี้มายิงเลยยังติดล้อครับอีกทีหนึ่งเคลียร์มา บอลอยู่ที่ณพลอุสมานครับตรงนี้ ยกข้ามมาครับบอลไปถึงคณิตสอนนิตภัยครับ อ้าวแล้วโดนดักได้คืนกลับมาอีกทีหนึ่ง เลือกให้มายังอยู่ด้านข้างครับ จะไปยังไงดีคนเดียวครับพิทักษ์พลคดสัง ค่อยๆขึ้นมากิติกวินแล้วอย้อยให้มายังโดนณพลอุสมานดักได้ครับ แล้วมาอีกทีหนึ่งหลบมาได้โอ้โหเจอแซนวิชประกบคู่ครับตรงนี้ เรียกฟาวมาได้ครับทางหมอนทองวิทยาครับ โดยทางพี่ป.1ครับ ณัฐพลนาฉลองครับ และเป็นการเรียกเวลานอกมาบ้างนะครับจากทางฝั่งของหมอนทองวิทยาครับ โอ้นี่ฮะน้องอาร์มครับหรือว่าผู้บ่าวอาร์มครับ ทางกาญพงษ์เสริมสุขครับ ต้องบอกว่าที่ผมเดินดูตึงๆเนี่ยไม่ได้ตึงครับมันดึงเองฮะ แล้วส่งมาอันนี้ตึงแน่ครับ <laughs> เสื้อเนี่ยฮะสยามรัฐ เอาละครับจะน่าจะเป็นแผนแบบบอมไกลครับ สยามรัฐนี่ดูเหมือนจะเดินขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วครับ บอลอยู่ที่กันพงษ์เสริมสุขนะครับ แล้วเปิดยัดมาลึกออกหลังไปเลยครับทางฝั่งของหมอนทองวิทยาครับ มีบอกว่าปตท1กับปตท2อันนี้เปลี่ยนมุกใหม่นะฮะเป็นพี่ป1น้องป2แล้วกันฮะ สกอร์ตอนนี้ยัง0-0อยู่นะครับ ที่เห็นเลข2จากโรงเรียนพระปฐมเนี่ยเขาเป็นชื่อโรงเรียนนะครับชื่อโรงเรียนเต็มๆว่า พระปฐมวิทยาลัย2หลวงพ่อเงินอนุสรณ์นะครับ ตรงนี้ยัดมาก่อน ไม่ได้ครับแล้วสุดท้าย หมดเวลาการแข่งขันนี้ครึ่งเวลาแรกครับ ทั้งสองทีมครับ สกอร์ตอนนี้ 2-0 ครับแบ่งกันไปฝั่งละ0ครับอย่าเพิ่งตกใจ <laughs> เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งครับก็กองเชียร์เองสามารถไปเข้าห้องน้ำได้นะฮะระหว่างนี้แหมเดี๋ยวต้องมาอั้นกันอีกนานครับอีก20นาทีครับ เพราะนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาติดตามเกมการแข่งขันกันต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลัง